สวัสดีครับวันนี้เรามีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับวงแบล็คพิงฮะในปี2020ที่ผ่านมาประเทศไหนนะดูแบล็คพิงเยอะที่สุดใน YouTube แล้วประเทศไทยล่ะติดอันดับที่เท่าไหร่เกาหลีใต้ติดอันดับที่เท่าไหร่หไ,หรไปติดตามกันครับแต่ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนคลับแบ็คพิงหรือว่าบิงทั้งหลายนั่นเองนะฮะมีรายงานจากสื่อครับว่าตอนนี้โรเซ่กับลิซ่ากำลังซุ่มทำเพลงของพวกเธอนะฮะก็คือโซโล่นั่นเอง โดยขณะนี้ของโรเซ่เนี่ยอยู่ในช่วงทำา v v เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คาดว่าในปีนี้นะฮะของลิซ่าและโรเซ่นี่มาแน่นอนครับโซโล่ Solo. ส่วนทางด้านจีซูเนี่ยยังติดตารางงานถ่ายละครอยู่นะฮะเรื่อง Snowdrop ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะจบเมื่อไหร่แต่เพลงของเธอโซโลมาแน่ครับในปีถัดๆไปหรือเปล่าส่วนของเจนนี่ก็ออกมาที่เรียบร้อยประมาณ2ปีเรียบร้อยแล้วนะครับ่ะเรามาดูกันครับว่าประเทศไหนนะ ดูแบค็คทิงเยอะที่สุดในปี2020มีอันดับ20-11มาให้ดูกันคร่าวๆครับก็อันนี้ก็จะมีไต้หวันอิรักฝรั่งเศสรัสเซียโคลัมเบียอร์เจนตินาซาอุดีอาระเบียเปรูเจแปนนะะญี่ปุ่นตเตอร์กีมาเลเซียอยุมาเลเซียนี่อันดับ10ครับเรามาเริ่มต้นที่อันดับ10กันเลยนะฮะมาเลเซียครับ322ล้านคลั้งอันดับ9ฮะ เกาหลีใต้ถือว่ามีการดูที่เยอะมากนะครับ333ล้านครั้งอันดับ8อินเดียฮะ3า3ล้านครั้งอันดับ7เม็กซิโกครับ398ล้านครั้งอันดับ6อเมริกาครับสหรัฐอเมริกา422ล้านครั้งครอันดับ5เวียดนามครับ549ล้านครั้งอันดับ4บราซิลฮะ มายังไงครับอเมริกาใต้บราซิล598ล้านครั้งครับอันดับ3ประเทศไทยฮะ743ล้านครั้งอันดับ2ฟิลิปปินส์9 4 9ล้านครั้งครับและอันดับ1ฮะอินโดนีเซียฮะทะลุ1,000ล้านครั้งเป็นที่เรียบร้อยครับ1,060ล้านครั้งนะฮะในรอบ12เดือนที่ผ่านมาข้อมูลนี้ก็มาจากวันที่19ทธันวานนั่นเองนะครับของ u t u b e อย่างเป็นทางการ และอย่างหนึ่งที่น่ายินดีนะครับก็คือการประกวดเนี่ยโหวต100หน้าตาผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนะฮะลิซ่าแบ็คพิงครับติดอันดับ2ของโลกนะครับต้องยินดีกับเธอมากจริงๆต่างๆเนี่ยอันดับต่อๆมาของสมาชิกในวงก็คือเจนนี่อยู่ที่23นะครับโรเซอันดับที่31ขณะที่กีซูเนี่ยอยู่อันดับที่50ของโลกต้องยินดีกับพวกเธอ4สาวด้ยครับติดกันทวดหน้าเลย